เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะต่อสายพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์เพิ่มเติมครับเพื่อประเมินตลาดหุ้นไทยกันช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับจะลงทุนกันอย่างไรดีคุยกันกับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญนะครับจากบล.บัวหลวงครับสวัสดีครับคุณชัยพรครับ
ครับ สวัสดีครับผม
หุ้นไทยก็ย่อลงมาพยายามจะขึ้นได้เฮือกหนึ่งนะครับแล้วก็ย่อลงมาอีกตอนนี้เรามองตลาดยังไงบ้างฮะ
ครับก็ต้องบอกว่า ตลาดในระยะสั้นผมคิดว่า เราคงโฟกัสกันในส่วนของ
ครับ
ECB กับ OPEC
อืม
นะครับ
ครับ
OPEC เอง เราคาดว่าคงไม่ลดกำลังการผลิต
ครับ
นะครับเพื่อรักษาส่วนแบ่งตลาด
อืม
ในขณะเดียวกัน อิหร่านเองก็ออกมาให้ความเห็น
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วผมคิดว่า ท่าทีสำคัญ เราจะจับตาที่ซาอุดิอาระเบีย
นั่นน่ะสิครับ
นะครับซึ่งซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีท่าทีชัดเจนนะครับที่
อ่าฮะ
จะลดกำลังการผลิต
ครับ
นะครับฉะนั้นในแง่ของราคาน้ำมันเองเนี่ยคงต้องดูกันว่าจะยืนตรง38เหรียญได้ไหม
ครับ
แต่ว่าราคาหุ้นที่เกี่ยวกับน้ำมันบ้านเราดูเหมือนจะลงไปก่อน
นั่นน่ะสิครับ
นะครับวันนี้ก็ปตท.สผ.หลุดนิวโล
ครับ
นะครับปตท.และรวมไปถึงโรงกลั่นอื่นเนี่ยก็โดนขายด้วย
อืมอืม
นะครับก็เลยมีผลทำให้ ดัชนีไทยเนี่ยที่ rebound ขึ้นไปเนี่ยก็เลยถูกกดลงมาใหม่
ครับ
นะครับ ผมคิดว่าเราก็อาจจะเห็นในแง่ของการ rotate หุ้นนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือหุ้นน้ำมันเนี่ยถูกขาย
ครับ
นะครับแต่ว่าหุ้นที่ไม่ใช่กลุ่มน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้น
อืม
ดังนั้นถ้าดูในแง่ของเม็ดเงินเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการสับเปลี่ยน
ครับ
นะครับ rotate กลุ่มมากกว่าครับ
ครับ ครับ พอจะหาธีมลงทุนได้ไหมครับ story การลงทุนช่วงนี้หายากเหลือเกิน
ผมคิดว่าจริงๆแล้วธีมเนี่ยเราคุยกันมาเยอะนะครับ
ครับ
แต่ว่าธีมที่เราคุยกันเนี่ยผมคิดว่ามาถึงจุดนี้เนี่ย เราจะพบว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในธีมเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะส่งมาได้ไม่สามารถที่จะทำให้เป็นจริงได้
อ่าฮะ อืม อืม
นะครับมันก็เลยทำให้การเคลื่อนไหวของราคาหุ้นเนี่ย
ครับ
มันขาดความมั่นใจ
อ่าฮะ
นะครับนักลงทุนก็เลยขาดความมั่นใจนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคงต้องมองต่อจากนี้คือแค่ลำพังสตอรี่อย่างเดียวคงไม่ได้ครับ
ครับ
เราคงให้ความสำคัญกับในเรื่องของกำไรของบริษัท
อืม
มากขึ้นนะครับว่าเราสามารถที่จะเห็นบริษัทเนี่ย
ครับ
commit ในเรื่องของตัวเลขแล้วทำได้ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับแต่นี้ถ้าเราดูเนี่ยงบในไตรมาส 3ที่ประกาศออกมาเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าถ้าเรา
ครับ
ตัดในกลุ่มของน้ำมันหรือพลังงานหรือปิโตรออกไปเนี่ย เราพบว่าจริงๆแล้ว
ครับ
หุ้น หลายบริษัทเหมือนกันหลาย sector เหมือนกันที่กำไรอยู่ในภาพที่หดตัว
อ่าฮะ
ในลักษณะที่เป็นกระจายวงกว้าง
อืม
นะครับก็ต้องบอกว่า GDP ที่เราเห็นว่าอาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในไตรมาส 2 ไตรมาส 3 แต่ผลบวกตรงนั้นเนี่ยเรายังไม่เห็นส่งต่อมาที่กำไรของบริษัทจดทะเบียน
ครับ อืม
นะครับมันก็เลยต้องอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
อืม
ตอนนี้ถ้าเราดูในแง่ของตลาดหุ้นเนี่ย
ฮะ
ถ้าเรามองไทยเป็นส่วนหนึ่งของเอเชีย
ฮะ
ก็ต้องบอกว่าภาพที่เข้ามาสู่เอเชียในระยะสั้นเนี่ย มันยังเป็น news flow ที่ยังไม่ถึงกับสู้จะดีนักนะครับ
ครับ
เรายังคิดว่าดอลลาร์จะแข็งค่าต่อเรายังเห็นตัวเลขของ บริษัทจดทะเบียน S&P 500 รวมถึงญี่ปุ่นเนี่ยประกาศออกมาไตรมาส 3 แล้วเนี่ย
ครับ
ดีในส่วนของนักวิเคราะห์ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเลขของบริษัท
อ่าฮะ
ทางด้านฝั่งเอเชียกับอาเซียนโดยส่วนใหญ่แล้วต่ำกว่าที่คาดการณ์ของนักวิเคราะห์
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยภาพตรงนี้มันยังคงอยู่ครับมันเลยทำให้
อืม
ตลาดอาเซียนตลาดไทยเองเนี่ยก็เลยอาจจะอยู่ในภาพที่ยังอึมครึมอยู่ครับ
ฮะหลักๆก็คงจะต้องกลับมาดูพอร์ตตัวเองว่าถือหุ้นอะไรเอาไว้บ้างแบบนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราแนะนำกับลูกค้าก็คือว่า
ครับ
สัดส่วนของการถือในหุ้นที่เป็น cyclical นะครับ
ครับ
ขอให้น้อยๆหน่อย
เช่นอะไรครับหุ้น cyclical
นะครับ หุ้น cyclical ก็จะเป็นหุ้นที่เคลื่อนไหวกับวัฏจักรเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับหลักๆก็จะเป็นหุ้นกลุ่มน้ำมันปิโตรถ่านหิน
อืม
นะครับ รับเหมาก่อสร้าง property
ครับ
นะครับพวกนี้เราคงลดสัดส่วนหน่อยเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจมันอยู่ในลักษณะที่
อ๋อ เออ
มันยังคงอ่อนตัวลงอยู่อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า
ฮะ
กำไรของกลุ่ม cyclical เนี่ยมันลงมาเยอะ
ฮะ ฮะ
นะครับแต่ว่าราคาหุ้นไม่ค่อยลง
ครับ
นะครับตรงนี้มันก็ทำให้มันเป็น
ยังมีความหวังยันเอาไว้อย่างนี้
ใช่มันเทรดด้วยความหวังมันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นจุดอ่อนที่ห
ครับ ครับ
ุ้นเนี่ยสามารถถูกขายได้
ครับ
ครับ
แต่กลุ่มรับเหมาก่อสร้างบางคนเขาก็ตั้งความหวังจริงๆว่างานปีหน้ามันควรจะต้องมาเราก็ยังมองว่ามันควรจะต้องขายเหรอครับ
ครับ ผมคิดว่าราคาหุ้นเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยสะท้อนไปค่อนข้างเยอะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สิ่งที่เราสังเกตก็คือว่าตอนนี้หุ้นในกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่ KPE เนี่ย
ครับ
over จาก market อยู่แล้ว
อ่าใช่
ฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนอยู่ชัดเจนนะครับว่ากลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเราคาดหวังในเชิงบวกอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
แต่สิ่งที่เราต้องสังเกตต่อไปก็คือว่าทุกครั้งที่มีการประมูลเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
หุ้นรับเหมาไม่ได้มีแรงถูกซื้อต่อละ
อือฮึ
แสดงว่านักลงทุนโดยส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยโหลดหุ้นพวกกลุ่มเหล่านี้เข้าไปเยอะมาก
ครับ
นะครับมันทำให้ดีมานด์ของหุ้นเนี่ยต่อจากนี้เนี่ย มันไม่มี
อืม
นะครับแล้วก็ในแง่ของ PE ของหุ้นเหล่านี้ก็ค้างตึงอยู่ข้างบน
อืม
มันก็เลยไม่จูงใจเท่าไหร่นะครับให้คนเนี่ยอยากจะโหลดหุ้นต่อครับ
ครับ ครับแล้วแบบนี้กลุ่มไหนที่เรายังมองว่าน่าจะพอไปได้
ตอนนี้ที่เรามองเนี่ยอาจจะไม่ได้มองเป็นกลุ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้ในแง่ของกลุ่มเองเนี่ย performance ก็
ครับ อ่าฮะ
mix กัน
ใช่
มีทั้งดีและไม่ดีฉะนั้นเนี่ยเราคงมองในแง่ของตัวรายบริษัทเป็นหลักมากกว่า
ครับ ครับบัวหลวงเรามี top pick ไหมฮะ
นะครับอย่าง บัวหลวงมีครับมีครับ ในแง่ของ pick ของเราตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของ small cap นะครับในส่วนของ
อ่าฮะ
small cap เนี่ยเรา pick เนี่ยก็จะมีอย่างในส่วนของตัว
อืม
Synnex
ครับ
นะครับในส่วนของตัว Pylon
ครับ
นะครับอันนั้นเป็น pick ของ small cap
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็น large cap เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอิงอยู่กับธีมลงทุนของรัฐ
ครับ ใช่
หลักๆเลยก็จะเป็นแบงก์กับปูนซีเมนต์ไทย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มโรงแรมครับ
ครับโรงแรมนี่ยังไหวไหมครับ
โรงแรมเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเชิงของตัวราคาตอนนี้เนี่ย ก็ถือว่าแพงแหละ
ครับ
นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นกลุ่มที่โฟลว์ดีที่สุดในช่วงของปลายปีต่อต้นปีนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยว มันปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง
ครับ
ในแง่ของตัวยอดรายได้ต
ครั่บ
อห้องนะครับต่อคืนของโรงแรม ของเราเนี่ยยังอยู่ในภาพที่ขยายตัวได้ดี
อืม
นะครับฉะนั้นมันก็เป็น new flow ระยะสั้น นะครับที่เข้ามาแล้วทำให้หุ้นเหล่านี้เนี่ยในภาวะแบบนี้ก็ยังปรับตัวได้ดีกว่าตลาดครับ
ฮะ ฮะ อืมครับ ตรงไหนที่เรามองว่าจะเป็นจุดน่าสนใจในการเข้าไปซื้อหุ้นแล้วครับ
หมายถึงโดยรวมตลาด
โดยรวมๆครับ
ผมคิดว่าตลาดเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าดูโดย valuation เนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วดูเหมือนแพงนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราดูแยกลงไปเนี่ยเราก็จะพบว่าในหุ้น SET 100หรือ SET 50เนี่ย
อ่าฮะ
หุ้นหลายบริษัทเนี่ยค้างในลักษณะที่เทรด PE แพงแต่บางกลุ่มเนี่ยลงมา
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องบอกว่ายอมรับอย่างหนึ่งก็คือว่าหุ้นใน SET 50หรือ SET 100เนี่ย การขยายตัวของกำไรเนี่ยมันอยู่ในภาวะที่อาจจะดูแล้วไม่ได้ดูเซ็กซี่มากนักนะครับ
อ่าฮะ
ผมหมายถึงว่าขยายตัวในระดับประมาณ 10% อย่างเงี้ยมันคือธรรมดามาก
ครับ
มันอาจจะไม่จูงใจในแง่ของนักลงทุนที่อยากจะเข้ามาซื้อหุ้น แล้วหุ้นกลุ่มนั้นจะต้อง perform ในภาวะที่เราอาจจะเห็นตลาดยังอ่อนตัวลงนะครับ
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราคงมองไปในหุ้นที่กำไรสูงมากกว่า 30% ที่โตเฉลี่ยต่ออย่างนั้นได้นะครับ
ฮะ อืมอืมครับ
ครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณชัยพรฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ฟังดูแล้วก็คงต้องกลับมาเหมือนเดิมแหละครับสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาดูบอร์ดของเราเองว่าเราถือหุ้นอะไรเอาไว้หุ้นที่ เรามีอยู่เนี่ยนะครับราคามันสอดรับกับผลประกอบการหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ยมันบวกเอาความคาดหวังเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับความคาดหวังเยอะก็แปลว่าโอกาสในการผิดหวังเนี่ยมันก็เยอะตามไปด้วยนะครับถ้า ราคามันยังไม่ได้ปรับลงมาเลยในขณะที่ดัชนีมันเริ่มปรับลงมาแล้วเนี่ยก็เป็นมุมมองที่ทางบัวหลวงแนะนำให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่าวันใดวันหนึ่งเมื่อความหวังมันเริ่มลดน้อยถอยลงไปจากการที่ตัวเลขกำไรมันไม่โชว์มันไม่ปรากฏออกมาสักทีเนี่ยมันอาจจะทำให้ราคาหุ้นปรับตัวลดลงมาอย่างรวดเร็วก็ได้ก็เป็นมุมมองที่ทางบัวหลวงให้เอาไว้นะครับแต่ก็ยังพอหาหุ้นลงทุนได้อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับกลุ่มเด่นๆกลุ่มที่เข้าธีมก็ยังพอมี แต่ที่เข้าธีมนั้นก็ไม่เคยถูกให้เราซื้อสักทีนะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับพักกันครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ายังมีข่าวสารบริษัทจดทะเบียนแล้วก็ข่าวสารเศรษฐกิจมาฝากกันต่อนะครับ